ไปเราแอคหน่อยดิไปแอคหน้าบอร์ดหน่อยดิเออมาแอคหน้าบอร์ดหน่อยเร็ว แอคหน่อยแอคหน่อยเดี๋ยวพี่ปักธงให้แอคหน่อยแอคหน่อย เออต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้แอคหน่อยแอคหน่อย
ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ
เปิดในห้องเลยสวย มาครับใครอยากเล่นกับโบเค่นครับทุกคนใครอยากโดนโบเค่นแบกแรงครับมาเลยครับ เข้ามาเลยครับหกสองสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าครับ จะไม่เชิญใครนะเข้ามาเองนะครับผม นะครับใครอยากมาแบกโบเค่นครับ มาเลยครับผม อ่าไปไปเราแอคหน่อยดิไปแอคหน้าบอร์ดหน่อยดิเออมาแอคหน้าบอร์ดหน่อยเร็ว แอคหน่อยแอคหน่อยเดี๋ยวพี่ปักธงให้แอคหน่อยแอคหน่อย เออต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้แอคหน่อยแอคหน่อย เฮ้ยพี่ไม่มีปืน ไม่นะใครพาระเบิดเล่นมาได้ รู้อยากเล่นด้วยเอ้ยอยากเล่นกับโบเค่นละซีไม่ให้เล่นด้วยหรอกไอ้นุ่นนะ มาทำไฮไลท์แก้มือครับครับผมเดี๋ยวรอพี่ซันเปิดนะซันขอ ขอแบกโบเค่นก่อนไป เต็มปากเต็มคำ เฮ้ยมีคนมีคนมีคน น้องยิงแล้วน้องยิงแล้วน้องเปิดแล้วว่ะโบเค่นเปิดแล้วว่ะ อุ้ยอุ้ยขวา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  โอ้มีสองตัวมี snipe ด้วยมี snipe ด้วย มันมี snipe ด้วยนะ ไม่หลมว่ะเจ็บอยู่เจ็บอยู่ บ้านที่มีไอ้บอลสองตัวนะ ฝั่งปลายตัวหนึ่งนะไป ที่ไม่ได้แท็กเลย เอาว่ะว่ะโบเคนชาร์จมาทุกคน reset ไปช่วยเขาได้ reset ไป reset โคบให้ เฮ้ยมันถอยว่ะ เฉย ถอยเฉยที่เนี้ย มันถอยมันถอยมันถอยทุกคนมันถอย เหลือโบเคน พี เอส ว่ะเฮ้ยเฮ้ยโบเคนโดนโบเคนโดนโบเคนโดน ช่วยน้องหน่อยเร็วทุกคน สวยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เออยิงหัวไปดีเดี๋ยวโบเคนผมไปดีครับ เอาว่ะอุ้ยสองตัวว่ะเฮ้ย เอาเรื่องนะ เฮ้ยเก็บหมดป่ะน่ะสองสี่เก้าเก้า
W มีคนพี่
ตรงไหนตรง reset ตรง reset
เอ็น ดับเบิลยู ครับพี่
โอเคครับโอเคครับใจเย็นใจเย็นคำดาว อ๋อโอเคถ้าฝั่งนู้นพี่น่าจะต้องมาตรงนี้ อ่ะพี่เจอตรงบ้านบ้านไม่มดสองตัว ร่วงหนึ่ง ซ้ำไม่ได้ว่ะ
มันชุบกันอยู่พี่
โอเคโอเค ระวังด้วยระวังด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าบ้านเขาฟ้ามีคนหรือเปล่านะ มันยิงคนในตี้เราว่ะ โอ้หลังนี้เล็กเหลือเกิน พี่ว่าไงครับ ว่าไง คิดถึงเหรอเรียกทำไม ปีกพี่แม่งเททามากแหละเกะกะสุดๆไปเลย โอ้ ถ้าวงแค่บีบเสร็จอะนะยี่สิบเจ็ดคนนี่เยอะมากเลยนะ โคตรตึง สุดท้ายก็เทสผ่านโคตรดีใจอะดีใจด้วยดีใจด้วย วงกระจึงหนึ่งว่ะคนยี่สิบเจ็ดคนเย็ดแค่เอาว่ะ มีโบเค่เท่ากับตึงว่ะห้องเนี้ย บ้านหน้าพี่สันยิง ชุบเลยมาชุบสิ
มีกี่ตัวพี่
มีสองตัวครับ มีรถมาซ้ายมือครับ รถรถขึ้นบนเขารถขึ้นบนเขา ล้มหนึ่งครับล้มหนึ่ง บนเขายิงครับบนเขายิงเสาไฟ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 มีสองตัวฮะ จะโดน
เราไฟจะล้มแล้วพี่
โอเคครับมีสองตัวนะเสาไฟมีสองตัวนะ ระวังด้วยครับ เฮ้ยบนสะพานมีบนสะพานมีระวังด้วยครับบนสะพานมี โคตรหลายทางเลยคุณผู้ชม
โอ้ยโหโดนหลายทางมาก
เฮ้ยยิงไม่ไม่ได้ได้ไงวะ มันเป็นช่องอะไรวะน่ะ สะพานมีนะครับสะพานมีนะระวังด้วย ระวังด้วยนะครับ บ้านพี่ทันก็มีอีกสองตัวสองตัวสามตัวเลย
ฝั่งนี้มีสองตัวสามตัวเลย
ระวังระวังตรงปลายระวังนะ เดี๋ยวท่านดักบ้านไม่มดให้แล้วกัน อ่าโอเคบ้านขาวฟ้ามีอีกตี้หนึ่งคนละตี้กัน สามตี้เราไม่ทันสามตี้
โอ้ข้างนอกวงก็มีเต็มเลยพี่
ป้อมก็มีป้อมก็มี โอ้กระสุนเราโคตรจำกัด
เยอะจัดเลย
ล้มหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง สวยโบเคน
นอกวงฝั่งนี้ก็สองตี
โอเค
บวกใหญ่เลย
เฮ้ย โดน สะพานนะสะพานนะระวังด้วยครับเบอร์สาม มีรถมาชิดพิซซ่าหนึ่งหนึ่งคัน รถมันขับเลย มันขับรอบมันขับรอบ มันทำเพื่ออะไร
ข้างนอกผมก็ได้สองตี
พันในมดเจ็บครับ อ้อมซ้ายก็มี
ด้วยตรงนี้ โอ้สองตัวเลยชิบหายละ
ระวัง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  เอาว่ะโบเคนยิงหัวอีกแล้วว่ะจิ๊กเก้ ยิงไปกี่ตัวแล้ววะหลับไปอ่ะ ซ้ายมีตัวหนึ่งนะครับซ้ายมีตัวหนึ่งนะ ซ้ายเรายี่สิบฝั่งวีไปตัวหนึ่ง
เนี่ยในในโดงใหญ่มัน
ตัวนี้ไงวะนะ เดี๋ยวพี่ดักบ้านไม่หมดให้นะครับ เฮ้ยโอ้โหพี่ล้มพี่ได้สามตัวเนี้ยหน้าพี่มีตัวหนึ่งนะ ต่อไปหน้าพี่มีตัวหนึ่ง
กำลังไป
ใช่ใช่ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นครับหน้าโบเค่เลย กับโบกับโบเค่ตัวหนึ่งใช่
เอ้ยเห็นแล้วเจอแล้ว
ต้นไม้นะระวังคมอยู่คมอยู่ เอาวะ เอาวะ กลายเป็นผีซะแล้วกูเนี่ยสวย อ่าอันนี้สะพานอันนี้สะพานครับที่ยิงนี่คือสะพานครับ สะพานเบอร์สามใจเย็นระวังนะ มันเหลือสองตัวสะพานเหลือสองตัวสุดท้ายละสุดท้ายละสามสองสามสอง ขอบคุณครับ
ยิงกับตัวหนึ่งข้าง
เอ้าคุณตี้เหรอ
ในโกดัง
โกดังตัวหนึ่งสะพานตัวหนึ่งคุณตี้คุณตี้ทั้งนั้นน่ะ มัน เอฟ เจ็ดเก้าเลยนะระวังด้วยโบเคน แม่งยัดตัวเองตายเฉย เดี๋ยวตัวสะพานตัวหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะข้างล่างหรือเปล่า น่าจะข้างล่างแต่คิดว่า เอาว่ะ
โอ้ยตกใจเลย
เอาว่ะโบเคนแบกคนดูว่ะ สวย เฮ้ย ผมไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ เฮ้ยโบเค่นเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย โปโปโบเค่นโปโบเค่นโป โบเค่นโปครับ แต้มแรกของวันด้วย โบเค่นแปดคิวว่ะเจ๊เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง พี่กากไม่ต้องเล่นแล้วเออพี่กากไง เล็งยิงใครก็ไม่โดน เออพี่ตันยิงใครไม่โดนเลยวะใส่นี้เป่งเลย